ดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวพัสดุกันนะคะ จากร้านซานตาเฟ่นะคะ นี่อันนี้คือชื่อเราแล้วก็ที่ส่งของของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูบ้านเลขที่นะคะ เราอยู่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราหาก่อน น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะแล้วเรานี่ค่ะคือบ้านเลขที่ของเรา เรามาดูของที่สั่งกันเลย ของที่สั่งนะคะ อันแรกก็จะเป็นอุนจิ ของไม่แท้นะคะ สโรอยู่นะ อันที่สอง ทาคาบิค่ะ สโลนะคะเป็นสีนี้นะคะ อันต่อไปอันนี้สองอันนี้ของไม่แท้นะคะ อันต่อไป มังคุดนะคะเป็นของแท้ขออนุญาตไม่เก็บพัสดุทั้ง3อันเลยนะ นี่เป็นของแท้นะคะ มีลายเส้นอยู่ข้างใน นี่คือแพ็กเกจนะคะ อันนี้คือของแถมนะคะ เป็นกระจก นี่ เห็นไหม เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลืม ไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็อย่าลืม ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็แอดไลน์มาเราได้เลยนะคะ